สำหรับนี่ก็เป็นปิงเขียดที่ไปหาไต่มาเมื่อคืนนี่ครับ ก็ปิงสองปิงครับถ้าปิงหลายก็ได้หลายปิงอยู่ครับพี่น้อง สำหรับเขียดก็กำลังไข่ครับพี่น้องนี่เขียดไม่ไข่ครับ ปิงแซ่บปานยังละครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง นี่ครับเป็นตัวผู้ครับข้างดำๆครับ ส่วนมากคันถ้าเป็นตัวแม่หลายก็สิบ่อึดกินครับเพราะว่ามันจะได้ ก็จะได้ออกลูกออกเต้าครับพี่น้องจะได้ออกไข่ครับ คันถ้าประชากรมีตั้งแต่ตัวผู้หลายก็ ก็มันก็บ่ค่อยหลายครับเพราะว่ามันบ่ได้ออกลูก บ่ได้ไข่ครับ นี่ครับ สำหรับตอนนี้เฮามาเฮาก็มาพอแล้วครับนี่อีกพออยู่แล้วครับตัวหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับเขียดครับเขียดโม่ครับตัวบัวใหญ่ครับ กะลี่อยู่นี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่อยู่ปลายมือผมนี่ครับ ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพอกันกับช่องวันนานาครับ มื้อนี้ลุงวันจะพามาหาเขียดโม่ครับ เพราะว่ามื้อนี้อากาศ ร้อนอบเอาครับพี่น้อง หลังจากมาหาตอมังกี้ซ่อนบ่ได้ครับพี่น้อง ก็เลยมาหาไอ้ใต้ เขียดโม่หรือว่าเขียดอีโม่ครับพี่น้อง ได้บ่ได้หรือมีทำไหนบ่มีทำไหนก็ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องที่แน่ๆพอแล้วครับตัวหนึ่งครับนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเกือบรุดมือครับพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่เขียดอีโม่ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นตัวผู้ครับกับตัวบัวใหญ่ครับพี่น้อง มันบ่มันได้บ่ได้ได้ได้กินหรือบ่ได้กินกับรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับตอนนี้ก็เห็นแล้วครับเห็นเห็น เห็นตัวหนึงแล้วครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับได้บ่ได้ครับ นี่ครับหมูตัวนี้ครับ นี่ครับสีเป่าครับ นี่ครับ เขียดหมูครับพี่น้อง เดี๋ยวจับให้เบิ้งครับ ตัวผู้ครับพี่น้อง เขียดหมูครับ ตัวผู้ นี่ครับพี่น้องเห็นอีกแล้วครับเขียดอีโมครับ นี่ครับ อุ๊บ ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับพี่น้อง เป็นตัวแม่ครับ เขียดอีโมตัวเมียนี่ครับตัวเมียตัวเมียจะ ตัวเมียจะข้างขาวๆครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ พ่ออีกแล้วครับเห็นนี่แล้วครับนี่นี่นี่ นี่ ตัวบัวใหญ่ครับ ลักษณะนี่คือเพิ่นอยู่นิ่งครับ เพิ่นบ่เต้นครับ เพราะว่าบางตัวเห็นไฟก็จะเต้นครับบางตัวเห็นไฟก็จะหมูบครับถ้าทำหมูบก็หมูบแนวนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับเขียดโม่ตัวหนึ่งครับ เขียดอีโม่ นี่ครับเขียดโม่ครับ นี่เขียดโม่ครับ นี่ครับ เขียดโม่ครับตัวกระตัวบัวใหญ่ครับพี่น้องมือนี้กับผ้าพี่พน้องมาหาไต่เขียดครับพี่น้อง นี่ครับ เขียดโม่ครับ เขียดโม่น้อยครับ นี่ครับตัวหนึ่งแคะแคะครับพี่น้อง ตัวนี้มันแคะครับพี่น้อง นี่ครับ เขียดโม่ครับ นี่ครับ เกลือขี้ดินทรายเลยครับ เขียดโม่ ตัวหนึ่งเห็นอีกแล้วครับเขียดโม่ครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆไม้นี่ครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆไม้นี่ครับ เขียดโม่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เขียดโม่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นอีกแล้วครับ นี่ครับนี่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 อยู่ นี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ครับ นี่ครับซ่อมเห็นอยู่นี่ครับ ส่วนมากก็จะมีตั้งแต่ตัวผู้ครับ คันถ้ามีตัวแม่หลายก็อาจสิ ออกลูกออกเต้าหลายครับพี่น้อง เต็นมานี่แหละครับเดี๋ยวคู่คนครับเดี๋ยวเอาคนครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นตัวผู้ครับข้างน้ำดำครับ ส่วนมากคันถ้าเป็นตัวแม่หลายก็สิบ่อึดกินครับเพราะว่ามันจะได้ ก็จะได้ออกลูกออกเต้าครับพี่น้องจะได้ออกไข่ครับคันถ้าประชากรมีตั้งแต่ตัวผู้หลายก็ ก็มันก็บ่ค่อยหลายครับเพราะว่ามันบ่ได้ออกลูก บ่ได้ไข่ครับ ตอนนี้ครับเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เขียดโม่ครับ ตัวน้อยครับ อาจจะบ่เห็นครับเพราะว่าแสงสว่างบ่พอครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับเพราะว่าข้างดำๆครับ เขียดโม่ตัวผู้ก็สิเป็นตัวน้อยครับ ตัวแม่ก็สิเป็นตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับข้างดำๆนี่ครับแมนครับตัวผู้ครับ นี่ครับพี่น้องพออีกแล้วครับ นี่ครับ อยู่ข้างกันใจไฟนี่ครับ เขียดหมูครับพี่น้อง เดี๋ยวตัวบัวใหญ่ครับ ตัวผูอีกครับ นี่ครับตัวผูข้างออกจะออกดำๆครับพี่น้อง ตัวผู้ เขียดคุณโม่ครับ นี่ครับสำหรับตอนนี้เขาก็พออยู่แล้วครับ นี่ครับนี่ เขียดโม่ครับ อาจจะเป็นตัวผู้ครับเพราะว่าตัวหน่อยครับ นี่ครับ ตัวเล็กๆตัวผู้ครับพี่น้อง ข้างดำครับ พ่ออีกแล้วครับ นี่ครับ เขียดโม่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ปานไหนครับพี่น้อง ปุ๊บ ตัวผู้อีกครับ นี่ครับข้างดำๆครับพี่น้อง นี่ครับข้างดำครับ เขียดอีโม่ตัวผู้ครับ ครับ เห็นนี่แล้วครับ สิว่าคุณโมเมนต์ได้ครับพี่น้อง ตัวแค่กับแค่ครับ นี่ครับ ตัวผู้อีกคือเก้าครับ <laughs> ส่วนมากก็จะมีตัวตัวผู้ครับ ครับพี่น้อง เห็นนี่แหละครับแต่ว่าของอยู่ในไตใหม่ครับ นี่ครับอยู่ในไตใหม่ครับพี่น้อง นี่อยู่ในไตใหม่นี่ครับ นี่ครับ ตัวผู้อีกแล้วครับ ส่วนมากก็จะมีแต่ตัวผู้ครับ เขียดก็ได้ ส่วนมากจะมีแต่ตัวผู้ครับ นี่ครับ ข้างดำๆครับ นี่ครับ ตัวผู้อีกแล้วครับ เห็นอีกแล้วครับหมูปั๊บครับ อันนี้อยู่เป็นแปลนครับ สี่เป้าครับพี่น้อง นี่ครับนี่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  นี่ครับนี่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  นี่นี่ครับนี่ เดี๋ยวเอาให้เบิ้งครับ นี่ครับ ตัวแม่ครับ เขียดอีโมแม่ครับพี่น้อง นี่บางตัวก็แคะครับเพราะว่าที่ได้ จับง่ายๆได้ครับ บางตัวก็เต้นหนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ เป็นตัวเมียครับแต่ว่าของตัวโบใหญ่ครับ เพราะว่าข้างโบดำครับข้างขาวครับตัวขาวครับ พื้นขาวครับพื้นทองขาวเบิดครับ ก็ยังน้อยอยู่ครับ โดยธรรมชาติครับเขียด คันถ้าตัวใดที่เห็นไฟแล้วหมอบปั๊บครับก็จะคุ้นครับ คันถ้าตัวใดที่เห็นไฟแล้ว เต้นครับตัวนั้นเข้าใกล้บ่ได้เลยครับนี่ครับคือตัวนี้ยกตัวอย่างคือตัวนี้ครับนี่ครับนี่นี่ เห็นไฟหมู่ปั๊บเลยครับ นี่ครับคือตัวจังสีเข้าใกล้ได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจับให้เบิ่งครับ เป็นตัวผู้อีกครับ ส่วนมากประชากรก็จะมีตั้งแต่ตัวผู้ครับพี่น้อง นี่ครับ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะรีอยู่ในป่าหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับนี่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  นี่นี่ซ่อมเห็นอยู่ครับ นี่ครับซ่อมเห็นน้อยหนึ่งครับ คือจังสีหมูบครับหมูบแนวนี้ก็บ่ค่อยเต้นครับพี่น้อง เขาก็เอาได้ครับจับได้สบายครับ นี่ครับ นี่ผมจับให้เบิ่งครับ นี่ครับเป็นตัวผู้เอ้ยเป็นตัวเมียครับ เป็นตัวแม่ครับ เป็นตัวเมีย นี่ครับตัวหนึ่งเห็นไฟแล้วหมูปั๊บลงครับนี่ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับว่าสิเห็นบ่ หมูปั๊บลงครับแต่ว่าเป็นปลาหญ้าครับสิเห็นบ่ เห็นอยู่ครับพี่น้องเห็นอยู่เห็นอยู่ นี่ครับเอาอยู่ในป่าหญ้าสิหกแน่ครับเดี๋ยวผมจะจับครับ นี่ครับนี่ นี่ ตัวผู้อีกครับพี่น้อง ครับเมื่อกี้นี่เต้นยอดเขาในนี่ครับพี่น้อง เขาในใบตองครับเขาในใบตองเขาได้ใบหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับเขาไม่ได้ในใบหญ้านี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ใบหญ้านี่ครับนี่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  นี่ครับ นี่ครับ ตัวแม่ครับ ตัวเมียครับตัวเมีย เมื่อกี้เห็นอีกตัวหนึ่งครับลบไฟปั๊บลงหมองนี่ครับพี่น้อง ลบไฟครับ ลบไฟลงนี่ครับเดี๋ยวครับ หาก่อนครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าลบลงหมองใดครับ เพราะว่า ผมซ่อมเห็นมาแต่ไกลครับ เพราะว่าสาดไฟมาลบปั๊บลงครับ จะเห็นบ่เห็นครับบ่ฮู้คือกันเด้อครับ อาจจะเข้าในใบตองครับพี่น้อง บ่เห็นเลยครับ นี่ครับตัวหนึ่งจะสูงสูงพี่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาครับ หมูบครับหมูบอยู่ครับหมูบอยู่ครับ แล้วผมจะผมจะสีเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับดำดำนี่ครับดำดำนี่ นี่ครับนี่ดำดำในจุดดำดำนี่ครับนี่ นี่ครับ อาจจะเป็นเขียด โม่ ตัวแม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจับไปเบิ่งครับ ตัวผู้ครับข้างดำครับพี่น้อง ตัวผู้ข้างดำ กระส่วนมากก็จะมีแต่ตั้งแต่ตัวผู้นี่นะครับกับตัววัวใหญ่ครับขั้นตาตัวผู้ครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้องอยู่ไกลๆครับตัวนี้อยู่ไกลๆครับ เห็นแสงไฟละหมู่ปั๊บเลยครับมาบรุนอีกครับว่าจะเห็นบ่ครับ อาจจะอยู่ในไปตองหรือขนาดอยู่แปลนก็เห็นครับ เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ นี่ครับนี่ นี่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 ครับนี่ นี่เห็นกระมุมกระมุมอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมจับให้เบิ่งครับ ตัวผู้อีกแล้วครับ เขียดตัวผู้ เห็นอีกแล้วครับอยู่ใกล้ๆผุดครับ ตัวนี้บ่หมูบครับ ตัวนี้บ่หมูบมาหลุนน้ำกันครับว่าสิได้คุบบ่ครับ อ่าหมูบแล้วครับหมูบแล้ว หมูบแล้วครับพี่น้องหมูบแล้วแต่ว่าหงอยู่ทั้งตัวฟังครับ อาจจะหกแน่ครับ เนื้อจะสี่จุดให้เบิ่งครับพี่น้อง นั่นครับขมุมขมเมาอยู่นั่นครับนั่น นั่นครับ นี่ครับจุดดำๆนี่ครับ อุ๊บ ได้อีกแล้วครับ ตัวผู้เหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าสิได้คุบบ่ครับ อาจจะแคะครับตัวนี้ครับ มือครับ หมูอยู่ครับ หมูอยู่ครับพี่น้องหมูอยู่ นี่ครับ นี่ครับนี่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  นี่ อาจจะเห็นบ่ชัดแน่ครับนี่ครับอยู่ใต้ไม้นี่ครับ เพราะว่าเป็นกลางคืนเนาะครับ มาคู่เดียวครับ นี่ครับ อากาศก็ร้อนครับอากาศร้อนเอาครับพี่น้อง ตัวผู้อีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเขียด นี่ครับอยู่ในวงไฟนี่ครับนี่นี่อยู่ข้างวงไฟนี่ครับพี่น้อง เขียดหมูครับ กับตัวนี้กับตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เขียดโม่เขียดอีโม่ครับ นี่ครับ นี่ครับพออีกแล้วครับเขียดโม่ครับ เขียดโม่อีกหนึ่งตัวครับ อุ๊บ นี่ครับ กระตัวบัวใหญ่ครับพี่น้อง เออใหญ่บัวใหญ่กะพอได้กินอยู่แล้วครับ ซ้ำนี่ก็เอาครับปกติเขียดโมก็ซ้ำนี่แหละครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มแล้วครับพี่น้องสามทุ่มสี่สิบแล้วครับผมก็จะกลับแล้วครับพี่น้อง ผมจะกลับเมื่อนอนแล้วครับมันเดึกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะสรุปให้เบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ ก็อยู่ในถุงนี่ครับก็อาจจะซ่อมโมเห็นครับก็นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่า มันก็ไฟบแกงเนาะครับเนาะก็ได้อยู่ครับประมาณ สามสิบสี่สิบตัวนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ นี่ครับก็ได้พอได้กินอยู่ครับ ได้พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องก็พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่ครับเห็นแล้วครับตัวหนึ่งเขียดโมครับอยู่ในน้ายครับลีอยู่ในใบตองครับ ลีอยู่ในใบตองนี่ครับ ลีอยู่ในใบตองนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เขียดโมครับ